ครับกราบสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม เอามากันแล้วครับเสียงเจ้าเจ้าเนาะครับพ่อใหญ่อ้วนผู้เก่านะครับ มาจ่าเว้ากับพี่น้อง ทุกเช้าแลงนะครับผมเอาเบิ้งพี่น้องนะครับลาวพัฒนาออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ นะครับวันนี้ออกมาที่สองหกห้าหนึ่งหนึ่งหกนะครับห้าหนึ่งหกหนึ่งเราได้ทั้งล่างทั้งบนกัน นะครับของวัน ของวันศุกร์ที่สิบแปดเนาะอืม ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูคลิปเอานะครับนี่ เห็นไหมนี่นะครับเราได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ นี่นะพี่น้องนี่สี่คู่ได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ เอานะครับมาเบิ้งของวันที่นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวไหนที่เดินตัวไหนที่วิ่งพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ้งนะครับ สูตรเดิม นะครับสูตรเดิมสูตรเดิมขอดูก่อน ขอดูสูตรเดิมก่อนเด้อพี่น้อง สูตรเดิมของเราอ้าวนี่ไง อ้าวสูตรเดิมมันเข้าอยู่แต่ผมไปตัดเด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ย นี่นะครับผมให้สามสามสี่สี่ไปนะครับแต่ผมไปตัด วิ่งรูดให้สามกับสี่ไปนะครับอันนี้เข้าอยู่นะแต่ผมไปตัดนะครับเพราะว่ามันมีตัวนี้ไง อ่าถ้ามันไม่มีตัวนี้มันจะเข้าอยู่พี่น้องนี่สามสี่นี่ไงสองสี่ อ่ามันมีอยู่นะมันมีไม่กี่คู่ด้วยนะครับ แล้วนะครับอีกสูตรหนึ่ง นี่พี่น้องวันนี้เข้าทุกสูตร วันนี้เข้าทุกสูตร นะครับนี่พี่น้อง สองสี่ตรงๆนะครับวิ่งรูดเข้านะครับ แล้วนะครับของ ปูศูนย์เจ็ดผมเน้นจังเนี่ย ผมเน้นจังสี่สองเลยพี่น้องเน้นจังเลยนะครับ อ่าเน้นให้พี่น้องนะครับเนาะและของผมเนี่ยเลขมีที่มา ผิดหวังไหมพี่น้องเน้นที่สองด้วย นะครับมาตรงๆมาตัวเน้นนะครับผม แล้วนะครับมาดูชุดสรุปนะครับที่ผมสรุปให้ตอนบ่าย นะครับสอง สี่และแปดพี่น้องเน้นที่สี่กับแปดนะครับสองก็มาได้ จับคู่ให้สี่ สอง สี่ แปดนะครับเน้นๆชุดกันสามชุดนะครับ ชุดเน้นนี่นะครับชุดเด่นให้สองชุดนะครับเน้นๆให้นะครับ วันนี้เข้าทุกสูตรเด้อพี่น้องนะครับวิ่งรูดก็เข้าทุกสูตรนะครับ อันนี้นะครับสรุปของเราให้สองให้สี่ให้แปดมาที่สี่สองมาที่สี่และสอง นะครับเน้นๆเลยพี่น้องวันนี้เน้นๆเลย อ่าเลขมีที่มาเน้นเลยนะครับ นี่เป็นของงวดก่อนของเลขมีที่มาพี่น้องนะ นี่ เลขมีที่มาวันที่สิบแปดเนี่ยเข้าบนเข้าล่างเข้าตัวเน้นนะครับเน้นสี่คู่มาเลย นะครับงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เน้นที่สองสี่ นะครับเดี๋ยวก็เน้นที่สองก็มาจริงๆนะครับ นี่นะครับสองงวดซ้อนแล้วพี่น้องนะครับนี่เข้าทุกสูตรนะครับสรุป เลขมีที่มานะครับเข้าตัวเน้นทุกตัวเลย อ่าของปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าชุดรองของเรานะครับชุดวิ่งลูดเข้านะครับนี่ นะครับตัวรูดนี้ก็เข้านะครับ ส่วนชุดพระเอกของเราก็เข้านะพี่น้องแต่ผมไปตัดวิ่งรูดมีสามกับสี่นะครับเน้นให้ที่สามกับสี่ อ้าวรู้สึกว่าวันนี้จะเฮงจะปังมากเลยพี่น้องนะครับเนาะ เฮงมากปังมากเลยโดยเฉพาะชุดนี้พี่น้องเนี่ยสองสี่ตรงๆของผมให้ไป แล้วก็เลขมีที่มานะครับ เลขมีที่มาก็สองสี่เน้นๆเลยหนึ่งสองสามสี่คู่ นะครับเน้นให้ที่สอง ส่วนของปูนี่ผมก็เน้นจังนี่พี่น้องนี่เน้นเนี่ยของปู เนี่ยผมเน้นเลยเนี่ยผมเน้นให้เลยให้เล่นตัวเดียวด้วยซ้ำไป นะครับ ส่วนสรุปของเรานะครับผมให้ไปหกคู่ชุดกันสามคู่ นะครับชุดกันเนี่ยนะพี่น้องชุดกันสามคู่ แล้วก็ชุดเด่นหกคู่เน้นที่สองคู่ก็ปรากฏว่ามาจริงนะครับ มาที่สี่สองแล้วมาที่สองมาที่สี่นะครับชุดเน้นด้วยนะครับ วันนี้เฮงปังหมันหมานหมดสุผูสุคนพี่น้องเอ้ยหมานคักหมานแน่นะครับมื้อนี้เนาะ อ่าเข้าตัวเน้นเข้าตัวเจาะเข้าทุกเข้าทุกตรงเลยวันนี้ อ่า เอานะครับเนาะคนที่ใดก็ดีใจน้ำพี่น้องคนที่ยังไม่ได้เราก็สู้กันต่อนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับเอาพอกันไหมนะครับของวันพุธที่ยี่สิบสามเน้อพี่น้องนะครับ อาจจะลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอ้วนน้ำเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ จะทำให้ดีและทำให้ได้ทำให้ไวทำให้ดีกว่านี้นะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับผม